จริงหรือไม่ที่โรเมลูลูกากูนะครับรอกลับเชลซีเผยเหตุผลโรม่าอาจไม่เซ็นสัญญาแบบถาวรนะครับแม้จะกลับสู่เวทีกัลโช่เซเรียอานะครับด้วยฟอร์มอันร้อนแรงในช่วงแรกแต่ฟอร์มของลูกากูก็เริ่ม drop ลงเรื่อยๆในช่วงหลังนี้นะครับผมกระนั้นนะครับไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้โรม่าส่อแววไม่เซ็นสัญญากับหัวหอกทีมชาติเบลเยียมแบบถาวรจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับลูกากูนะครับผมก็ได้ย้ายมาถิ่นของโรม่าในฤดูกาลนี้นะครับและเขาก็เค้นฟอร์มเก่งได้ทันทีโดยทำไปเจ็ดประตูจากเจ็ดเกมรวมทุกรายการซึ่งรวมถึงห้าประตูในเซเรียอาและก็อีกสองประตูในยูโรปาลีกนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับนับตั้งแต่เดือนตุลาเป็นตัวเลขเหล่านั้นก็ลดลงเรื่อยๆนะครับและตอนนี้ลูกากูก็ทำได้แค่แปดประตูจากการลงเล่นยี่สิบสามเกมรวมทุกรายการนะครับเขายิงในลีกได้แค่สี่ประตูจากสิบหกนัดหลังสุดนะครับโรม่าอาจพิจารณาใช้กองหน้าที่พวกเขามีอยู่ซึ่งก็คือทางด้านอับราฮัมนะครับผม